สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจ้อ้วนจะพามาทำกุ้งถังกินกันนะคะ หรือว่าทะเลถังค่ะ แต่วันนี้เจ้อ้วนจะใส่แค่เฉพาะกุ้งกับ ปูแล้วก็ข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะล้างปูล้างกุ้งแล้วก็มีข้าวโพดนะคะ หั่นเป็นท่อนค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็มานึ่งนะคะ ช่วง รอให้ ของสุกเราก็จะไปทำ เตรียมเครื่องผัดกุ้งถังกันค่ะ มาดูเครื่องปรุงกันนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีเนยค่ะ เนยนี่เราก็จะตักใส่2ช้อนกินข้าวนะคะ เต็มๆเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาก็3ช้อน กินข้าวนะคะ เต็มๆเลยค่ะ แล้วก็ น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่เราก็จะใส่ประมาณ 3ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เราเป็นใช้น้ำมันหอยคนอจะมีความ เข้มข้นค่ะ ส่วน กระเทียมเราใช้กระเทียม2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะค่ะ พริกป่นนี่ตามชอบนะคะ เจ้อ้วนใส่ไป3ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อความเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็จะมีพริก ผงปาปริก้านะคะ เราใส่ไปประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีซอสพริก ซอสพริกนี่ก็ ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมซอยนะคะ ส่วนที่เราเตรียมไว้ก็ ฝั่งทางนี้ก็จะมี
อันนี้ก็จะเป็นหัวกะทินะคะกับน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่า 200 ml นะคะ แล้วก็กะทิกล่องเราใช้เป็นกะทิของ
หัวกะทิ 200 ml แล้วก็น้ำเปล่า 200 ml นะคะ
ยี่ห้ออร่อยดีนะคะ 200 ml เหมือนกันค่ะ
หรือใครจะใช้เป็นนม สดแทนก็ได้นะคะ กุ้งกับปูและข้าวโพดที่เรานึ่งไว้ก็สุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ เรามาลงมือทำเลยนะคะ ก่อนอื่นก็จะนำเนยลงไปละลายก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมนี้ก็ไม่ต้องเหลืองมากนะคะ ผัดให้พอหอมค่ะ
ได้ที่แล้วแล้วก็ใส่ พริกเผาลงไปนะคะ ตามด้วย ซอสพริกค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย ก็ น้ำมันหอยค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ต้องระวังนะคะ เพราะว่า ในตัวของพริกเผาแล้วก็ ซอสพริกและน้ำมันหอยก็จะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ เกลือก็ใส่ไปนิดหน่อยพอ แล้วเราค่อยชิมรสชาติดูอีกทีนึงนะคะ จากนั้นก็จะใส่พริกป่นค่ะ พริกป่นนี่ก็ตามชอบนะคะ เผ็ดใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ปรับเปลี่ยนปรับปรุงได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ ผงปาปริก้านะคะ อีกอย่างหนึ่งเครื่องปรุงที่ลืมบอกไปนะคะ ก็จะใส่พริกไทยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ พริกไทยป่นนี้ใส่ไปประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ
จากนั้นเราก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ทีนี้เราก็จะทิ้งให้เดือดอีกสักพักนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติดูอีกทีนึงช่วงที่รอเดือดนี้เราก็จะไปแกะปูไว้นะคะ นี่เราก็จะมาแกะปูไว้ค่ะ ไข่เต็มๆเลยนะคะ ปูร้อนค่ะหรือใครจะใส่ไปทั้งตัวก็ได้นะคะ ไม่หั่นเป็นครึ่งก็ได้ค่ะ ตามชอบค่ะ ตัวผู้ไม่ค่อยมีไข่นะคะ แต่ว่าเนื้อแน่นค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำลงไปคลุกเคล้ากับเครื่องพริกที่เราทำไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ รสชาติก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปคลุกเคล้ากับปูและกุ้งที่เรานึ่งไว้นะคะ เพื่อให้สะดวกแก่กับการคลุกเคล้านะคะ เราจะลงไปคลุกในกระมังใหญ่เลยค่ะ เราจะใส่ของลงไปนะคะ จากนั้นก็จะใส่ น้ำซอสที่เราทำไว้ค่ะ เดี๋ยวนะคะขออุปกรณ์ ก็จะคลุกเคล้าลงไป คลุกเคล้ารวมกันเลยนะคะ หอมมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเทใส่ถาดเลยนะคะ เพราะว่าจานใส่ไม่หมดค่ะ เยอะมากเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ถ้ามีกลิ่นโชยออกไปข้างนอกกล้องได้ นอกจอได้เนี่ยจะรู้เลยว่าหอมมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นกันค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะโรย หอมซอยลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งถังของเรา อันนี้เจ้อ้วนใช้2อย่างนะคะ ใช้แค่ปูกับ กุ้งค่ะ ถ้าใครชอบปลาหมึกชอบ หอยก็สามารถใส่ลงไปได้อีกนะคะ ก็จะเป็นทะเลถังค่ะ หรือจะใส่อย่างเดียวก็ได้ค่ะกุ้งเรามีกุ้งเราก็ใส่กุ้ง มีปูก็ใส่ปูค่ะ ตามชอบนะคะ รสชาติรับรองอร่อยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรของเจ้อ้วนเอง ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ